สวัสดีตอนเช้าครับผม วันนี้ก็เป็นการเดินทางไกลครั้งแรกของ จี โอ นะคะ ในที่สุดพวกเราก็มาถึงสนามบินแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเช็คอินกันนะคะ เมื่อกี้คุณพ่อโทนี่มาส่ง เดินทางไปที่ซานโฮเซก่อน จากนั้นก็ไปต่อที่เท็กซัส right baby จากนั้นก็บินจากเท็กซัสไปโรม อิตาลีนะคะ เราจะไปอยู่อิตาลีกันทั้งหมด สอง อาทิตย์ แล้วค่อยกลับไทยต่อจากนั้นเลยนะคะทุกคน
พร้อมแล้วจะไปครับ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วจะไปเที่ยวเนาะ
แต่ว่านอนไม่หลับใช่ไหมเมื่อคืน Like we couldn't sleep last night.
Well, we could hear the fireworks like
<laughs> แล้วก็ตื่นเต้นด้วยทุกคน รู้สึกแบบคิดถึงบ้านตัวเองด้วยนะ แต่ว่าก็อยากไปเที่ยวด้วย แล้วก็คิดถึงที่ไทยด้วย อยากให้จีโอได้เจอคุณตาคุณยายนะคะ มัน mix กันไปหมดเนาะทำให้แบบ กว่าจะได้นอนก็ประมาณเที่ยงคืนครึ่ง ขึ้นเครื่องกันแล้วค่ะอากาศคือหนาวมากนะคะ เดินออกมาจากตัวอาคารเนาะ หนาวไหมลูก
To win one million points or visit atmos rewards dot com for
ตอนเครื่องขึ้นไม่ร้องเลยนะคะ เพราะว่ากิ๊กให้กินนมนะ แต่ว่าตอนนี้เริ่มแล้วเพราะว่าเขาเบื่อ อยากให้ลุก เอาไงดีเรา เลือกให้แปดเต็มสิบคะแนนสำหรับการเดิน ทาง
Maybe nine out of ten.
flight แรกของ จี โอ เออกิ๊กให้แปดเต็มสิบเหมือนกัน ก็คือมีงอแงนิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่ร้องไม่ถึงกับเป็นการร้องไห้ คือก่อนที่เราจะ take off มันมีจังหวะที่เราต้องรอเครื่องข้างหลังออกก่อนนะ ซึ่งทำให้ต้องนั่งรออยู่ในเครื่องประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ เขาก็เริ่มเบื่อแล้วก็อยากให้เราลุก ตอนนี้เหลือเวลาอีกตั้งสองชั่วโมงกว่าๆทุกคนก็เลยมา รอที่ lounge ใกล้ๆ gate นะคะ สวรรค์ของไทเลอร์ นอนรอไปเลย เจียวไปด้วยไหม ไปด้วยไหมครับ ไปด้วยไหมครับ <laughs> ไม่ไปหรอกรอกับ daddy เช็ดน้ำลายนิดนึง อืมโอเค ไทเลอร์ ตอนนี้มันแปดโมงเช้านะ It's eight in the morning. What are you doing?
Time to party. <laughs> You said it was five o'clock in Rome?
<laughs>
ไม่มีแอลกอฮอล์เนาะ
ไม่มีแอลกอฮอล์
ครับ
แล้ว Let me see. Let me see the label, I guess. อืม เป็นเบียร์ปลอม <laughs> ก็คือเบียร์ที่ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ ดื่มเพื่อให้ได้รสชาติเฉยๆ
I'm dirty.
Ooh, look at that. You're standing. Oh my god. <laughs> Oh my god, he's trying to eat me. ต่อที่สอง จีโอ ไปเท็กซัสกันค่ะทุกคน บินวนอยู่ในอเมริกากว่าจะได้ออก เราก็มาลองกันอีกสักตั้ง
Yeah, there you go, bud.
จะทำ
Back. Take a moment to locate the nearest one, and keep in mind it may be behind you. All door exits have evacuation.
ไทเลอร์ก็รับหน้าที่ป้อนอาหารระหว่างที่กิ๊กอุ้ม จีโอ นะคะ เราก็หวังกันว่า จีโอ จะหลับตลอดเส้นทางเลยนะ Just waking up, he doesn't want it yet. Yeah. นอนไปสองชั่วโมง และอีกหนึ่งชั่วโมงก็ถึงเป้าหมาย มีเด็กข้างหลังร้องไห้นะคะ จีโอตื่นมาร้องตาม ตกใจ ตัดภาพมาที่เครื่องต่อไปเลยนะคะ ตอนนี้กำลังจะไปโรมกันค่ะทุกคน มาถึงปุ๊บต้องวิ่งมาที่นี่ทันที เขาก็เริ่มบอร์ดกันแล้วนะ I don't need this anymore.
Okay. Why?
I forgot to bring this in, so I don't eat it. พร้อมบินแล้วนะคะ เปลี่ยนชุดนอนเรียบร้อยแล้ว คือตอนนี้เราต้องนอนทันที ไม่อย่างนั้นไปถึงอิตาลีเดี๋ยวง่วง ก็คือ business class ของ American Airlines นะคะ ปกติเวลาเห็นกิ๊กกับไทเลอร์นั่ง business class เนี่ย แปลว่าพวกเราไม่ได้จ่ายราคาเต็มนะคะ เพราะว่าพวกเราจะมีบัตรสะสมไมล์บัตรสะสมแต้มที่ใช้ดีมากๆทุกคน ของ American Airlines แล้วก็มี Chase Sapphire Reserve ด้วยนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งผลพลอยได้จากการใช้บัตรเครดิตของพวกเรานะคะ จ่ายเพิ่มแค่ไม่เท่าไหร่เองนะ จริงๆก็คือจ่ายเพิ่มมากกว่าราคาตั๋วอ่า economy ทั่วไปนิดหน่อยเท่านั้นเองค่ะทุกคน ก็ได้นั่ง business class นะ ถือว่าโชคดีมากๆ เพราะว่าเป็นการบินออกนอกประเทศครั้งแรกของ จี โอ ด้วย อาหารมาเสิร์ฟแล้ว อ๋อ ดูผิดดูผิด อาหารอยู่ตรงนี้ นึกว่าอาหารอยู่ตรงนี้ สวัสดีตอนเช้าครับผม อยากลุกแล้ว เอา
You guys want this?
Thank you.
There you go, sweetheart.
Thank you.
When I was walking by, one of the passengers like stopped me and he's like, hold on. And then he tapped on his wife and he showed her the baby and she's like, oh, they're like, and then uh, just now, maybe ten minutes ago, I'm walking by and he taps on me and he's like, hey, I just want to let you know your baby did like amazing this flight. It wasn't crying. It seemed like it was so calm, which it, there's another guy over here saying the same thing because he's got a almost two, two year old daughter. And he just said there was another flight he was on for eleven hours and the baby was going up and down, just screaming, screaming the whole time. So we get lucky.
Gio's
Gio's been Gio's been very good.
slept the whole time. Gio slept like
Most of it.
most of it, yeah. So he's the only one that's not gonna be jet lagged.
Yeah. ผมนอนสามชั่วโมงสามชั่วโมงครึ่ง
<laughs> Me too. น่าสงสารคันเหงือกแล้วลูก
No Thai people on the plane today, huh?
คันเหงือกเหรอครับ คันเหงือกแต่ไม่ค่อยงอแงเลยเก่งมากเลย เก่งมากเลยครับกำลังรอให้คนขับรถมารับไปส่งที่โรงแรมนะคะ อุ้ย <laughs> ตดแล้วหัวเราะ เรื่องของการพาเขาออกจากบ้านเนาะคือแม่ๆหลายคนที่แบบอาจจะเพิ่งเคยมีลูกหรือว่าเพิ่งคลอดลูกก็คงจะรู้สึกเหมือนเหมือนกันเนาะก็คือ กลัวลูกป่วยกลัวเหตุการณ์ที่มันควบคุมไม่ได้เกิดขึ้นนะคะ ไม่อยากจะพาลูกไปข้างนอกเลยอยากอยู่แค่ในบ้านอะไรเงี้ยครั้งนี้เป็นการทำลายกำแพงที่ใหญ่มากเนาะกิ๊กก็กังวลมากก็เลยพยายามทำให้เขาอ่าสบายมากที่สุด สบายมากที่สุดใช่ไหม กลัวว่าเขาจะงอแงด้วยแต่ว่า จีโอรับมือกับการเดินทางได้ดีกว่ากิ๊กกับไทเลอร์ด้วยซ้ำนะคะ คือเขามีความสุขมาก ยิ้มหัวเราะกับทุกๆคนที่เข้ามาทักทายนะคะ แล้วก็ไม่เหนื่อยเลย ไม่ jet lag เลย เนี่ยทุกคน เป็นเวลาที่พวกเรานอนอยู่นะตอนนี้ถ้าอยู่บ้านอะคือกิ๊กง่วงมากไทเลอร์ก็ง่วงเหนื่อยยม แต่ว่า จีโอพร้อม พร้อมออกไปข้างนอก พร้อมไปเล่นนะคะ สนุกสนานมาก แล้วตอนขับรถมาที่โรงแรมนะก็คือเป็นช่วงเวลายาวนาน เพราะว่าพวกเราตัดสินใจที่จะไม่ขึ้นรถไฟ แต่ว่าเลือกที่จะนั่งรถที่เขาแชร์ๆกันนะคะ ก็คือเขาก็ต้องไปส่งคนนู้นคนนี้คนนั้นเนาะ คือมันต้องใช้เวลามากๆนะคะ ก็ป่าไปเกือบชั่วโมง น่าจะชั่วโมงหนึ่งได้อะทีโอไม่ร้องไห้เลยนั่งอยู่ใน car seat กิ๊กกลัวเขาร้องเพราะว่ามีคนอื่นด้วย กลัวคนอื่นรำคาญนะคะ แต่ว่าชมวิวเมืองยิ้ม แล้วก็ดูแผนที่เก่งมาก So proud. เอาเป็นว่าทุกคนก็มารอดูการเดินทางของ จี โอ กันต่อไปอีกยาวๆนะคะ วันนี้เป็นวันแรกของเราที่โรม เดี๋ยวมา vlog ต่อเลยแล้วกันว่าเราจะไปที่ไหนทำอะไรยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย Tummy time. บ๊ายบาย เอ้า เอ้า บ๊ายบาย Ciao Gio. Ciao Giovanni.